สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง YouTube นะคะฝ้าย ดุษฎีนะคะ หลังจากที่เราแบบว่าได้หายไปหลายวันนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกๆท่านนะคะมาทำบุญนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลานะคะ ปล่อยปลานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ วันนี้เราจะไปแบบว่า ไปปล่อยตรงกลางแม่น้ำเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตามมาตามมา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงเรือกันนะคะ แม่ระวังผ้าอ้อมปลิวนะ นี่ ตามมา มีปลาด้วย ก็เป็นอาหารปลานะคะ ที่เราจะไปให้นะคะ แล้วก็ ให้ทานแล้วเราก็ปล่อยปลาด้วย นี่ค่ะ มีทั้งเก้าอย่างมีทั้งหอย มีทั้งกบ มีทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สาธุบุญไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยพร้อมกันนะคะ พี่ๆครับ ตอนนี้เรือกำลังแล่นแล้ว เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือนะคะ ไปปล่อยปลานะคะ แล้วก็ไปรอบเกาะของอยุธยาด้วยนะคะ มาปล่อยปลากันและที่สำคัญแล้วก็มาเอาผมน้องไอเฟลมาลอยน้ำด้วย เออ รู้เรื่องไหมเนี่ยเขาพาไปไหนเนี่ยลูกรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็เป็นวัดบางกระจะนะคะ
พร้อมกันเลย วันนี้เอาเงิน
แล้วก็ทัวร์รอบไป
มา
นี่วัดนางกุยนะคะ นี่วัดนางกุยนะคะ นี่วัดขุนพรหมนะคะ
อันนี้วัดขุนพรหมวัดขุนพรหมนะ
นี่
เราจะไปรอบเกาะเลยจ้า อ่าเดี๋ยวเราจะผ่านจากวัดวัดไทยสวรรค์ด้วยนะ เราเราวัดน้ำได้
นี่วัดขุนพรหมนะคะ จะมีพระพรหมด้วยอยู่นะคะ
มีร้านอาหารอ่ะ อ๋อบ้านไม้ริมน้ำแม่ที่มากินกับพ่อบ่อยๆตอนนู้นอ่ะ ปล่อยปลาแล้วนะ ปล่อยปลาก่อน
ปล่อยปลากับยายปล่อยปลากับป้าฝ้าย
ดูเลย
ดูหน่อยจะจอดูตามปากตา อยากเห็นตาแตกตาแม่ น้องปากตอบ
อ้าวไป
ไปจับยายแป๋วแล้ว
ไปเลย อ้าว
ปล่อยแล้ว
น้องจะปล่อยปล่อยปลาไหลอ่ะ มันงูเลยนี่อะไร
ยืนสิมันจะจมอ่ะ
ดีก็ไปตามนี้เลยฝากไว้ด้วยเลยอ้าว ไปมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ใหม่นะ เดี๋ยวปล่อยลูก
ไปปล่อย
ปล่อยนะคะ
นี่เลย ปล่อยปลา ไปเลยไปมีชีวิตใหม่นะคะ
ไม่มีใครใส่ ไม่ใส่นะ อ่ะ
เรื่องเดิมไม่ใช่วัน
มาใส่เปล่า
นอน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มุน
ฮะ
ปล่อยเลยพี่ เอ่อไปมีชีวิตใหม่นะคะ
อันนี้ปล่อยปลา ปล่อยปลาแบบว่าเก้าชนิดเลย อยู่ตรงนี้ก็ได้หนู
นี่เราปล่อยปลาเก้าชีวิตนะคะ มีกบ มีหอย มีปลาไหลมี
เรือเขาจะรู้ว่าควรปล่อย
ปลาหลายๆอย่างนะคะ คือที่นี่เอ่อ
เอ๊ะ
ที่เขาพามาขับเรือ เออ ที่เขาพามานะคะ ก็คือว่าเขาจะรู้ว่าตรงไหนควรปล่อยปลานะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราไปปล่อยปลาตรงที่มีปลาใหญ่อยู่อย่างเงี้ย ปลาตัวเล็กก็จะโดนปลาใหญ่กินหมดนะคะ แล้วก็มาปล่อยนี่เลยกลางแม่น้ำเลยนะคะ ไปกบไปเลยกบ
อ้าวไม่ไปเหรอไม่ไปไม่อยากไปมั้งคะ
ไปเลย
เออ
หอยอันนี้หอยหอย ไปเลยนะคะ
ไม่อยากไปเหรอ ทำไมไม่ออกไม่อยาก อ้าวไปมี ไปมีชีวิตใหม่นะ
อืมแต่แต่เลย
ไปเติบโตใหญ่ๆนะใช่ไหมเหมือนปลาดุกเลย อุ้ยลูกกบว่ายดิ กบตามเรามาด้วยเหรอ
กบตามมาเลยนะ
เออ
โอ้ยกลับมาไม่หยุดเลย
กบเขา
ใหม่นะคะ
กบเขาก็ให้ปล่อยตรงนี้เหรอแม่
ได้ กบเขาปล่อยที่ได้ไม่มีอะไรใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเขาจะว่ายเข้าใน
อ๋อกบนะคะปล่อยตรงนี้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่ายข้างในนะคะ
เขาจะ เขาจะแนะนำหมด เขาจะแนะนำหมดว่าเออต้องปล่อยที่ไหนอะไร
ที่นี่คนขับเรือจะแนะนำหมดว่าควรปล่อยที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเขา
ไม่ไม่แก้ปากแก้เชือกเหรอแก้เชือกกระหลุดนะ
กระโดดนะ
เนี่ยเขาจะว่ายข้างใน เดี๋ยวเขาจะว่ายเข้าไปข้างใน นี่ไปแล้ว โชคดีนะ ไปเติบโตนะ
ไปเลยลูกไปเลยลูก
หมดยัง
ไปแล้วไปแล้ว
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว ไปเราก็จะไปต่อนะคะ
อาหารยังไม่ให้อาหาร
แล้วเราก็จะไปให้อาหารปลา อันนี้ก็จะเป็นมัสยิดนะคะ มัสยิด ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปต่อนะคะ แล้วก็จะไปให้อาหารปลาที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เนี่ยวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ วัดพุทธไทยสวรรค์ก็ถึงแล้วนี่ นะคะ วัดพุทธไทยสวรรค์ ไปกันแบบเรื่อยๆมาก อันนี้วัดทำบุญยอแซฟนะคะ น่าจะแบบของ อิสลามหรือมัสยิดสักอย่างนะคะ
ยาแม่ร้านนี้
นี่
แม่แม่นี่หนูมาเกิดไหมเนี่ย
วัดทำบุญยอแซฟ
แม่ แม่
นี่วัดชัยวนารามนะคะ อันนี้วัดตำหนักนะคะ
อ๋อ
อ๋อราช วัดรัชกาลที่เก้าเคยมาที่นี่ไง
ร้อยสิบเก้า
นี่รอสิบสร้างเอาไว้นะคะ รัชกาลที่เก้าเคยเสด็จมาที่นี่นะคะ อันนี้วัดกษัตริย์นะคะ วัดกษัต นะคะนี่อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ
ข้างบนวัดไหม
โยนไปไกลๆเลย
ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นบ้างเอ๊ะไปฝั่งนู้นบ้างนู้นมีเปล่า
มี
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันเจอวัดไหน
ก็มาเนี่ยมาแล้วเฟซมาแล้ว
จะได้เดินไป โอ้ไม่งั้นเดินมาด้วยกันเลยเนาะพี่ไม่พามานี่เนาะ ได้นั่งเรือมาด้วย
นี้เจดีย์พระสุริโยไทยนะคะ บ้านอาดัมแต้มอำแดงจิบ เอ๊ะ อ๋อเป็นบ้านผู้การ เป็นบ้านผู้การอ๋อ
ว่าจะมีชื่อ่อำแดงสอนน้องขายยาขายของยาย
นี
พอเหรอ
นี่วัดเชิงท่านะคะ อันนี้หลวงปู่ทวดนะคะ
ทวดหลวงทวด อยากกินไส้นะ ตัวก็สั้นไง เมื่อกี้เห็นตัวเฮ่ด้วยนะพี่ไอซ์น้องร้องเพลงเปล่าที่วิ่งเข้าไปดีต้องดูน้องร้องเพลงนะเมื่อกี้ ใจบุญกันมากอ่ะ อันนี้เป็นวัดหรือเป็นอะไร
นี่เราก็วนมาถึงสะพานปรีดีแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังกลับนะคะ เราก็กำลังกลับก็ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ
นี่สะพานปรีดีนะคะ
จะหามา
รอบเกาะตอนนี้คือ
ไม่นี่หรอก
แดดร้อนมากๆ แนะนำให้มาช่วงเย็นกว่านี้หน่อยก็ดีนะ นี่ก็ช่วงเวลาประมาณเกือบสี่โมงแดดก็รุนแรงอยู่นะคะ
สี่โมงแล้วแดดยังแรง ทางนี้ต่อค่ะโอเค
นี่สะพานปรีดีนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ คนจะเบื่อก่อนสิคนคนหายไปแล้ว คนหายไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดฝั่งนี้อ๋อเมื่อกี้ก็จะเป็นวัดไทย
ถัดมาสะพานปรีดี
วัดที่ไทยหลวงพ่อ
นี่วัดกล้วยนะคะ ไปแล้วไปต่อไปต่อไม่รอนะต้นเมฆสวยมาก
เป็นวัดกล้วย วัดกล้วยเนี่ยที่อร่อยเลยขึ้นชื่อก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอันนี้บ้านคนก็จะสวยมาก ไปเลย จะแบบว่าอย่างนี้
แม่ระวังกระเด็นใส่นะ
แม่มากระเด็นแน่แน่นอนนะแม่กระเด็นนะ
เอาไปให้ตรงอื่นมั่ง
เปียกแล้วเปียกแล้ว ไปข้างบน เลย ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย อีดอกก็ใส่เลย
ขอลูกหัวปลาทีนะ
แม่มันกระเด็นใส่หน้าหนูเต็มเต็มหน้าเลย
อันนี้ปลาสวายเหรอลูก นี่
เนี่ยกันเต็มใหญ่เลยไปตรงนู้นด้วย
โอ้ยยาย กระเด็น
ขากระเด็นนะ
ให้อาหารปลานะคะพี่เฟล เออ
จะมีเต็มพื้นเลย
วัดพนัญเชิงค่ะ
อ่ะพี่ฝ้ายพูดอะไรหน่อย
ก็วันนี้นะคะเราก็
เดี๋ยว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 
ก็วันนี้นะคะ เราก็พาล่องเรือนะคะ เที่ยวเที่ยวชมเกาะในเมืองอยุธยาก็ได้ชมวัดต่างๆ มากมายแล้วนะคะ แล้วก็เราได้ปล่อยปลาตามที่เราตั้งใจแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็สุดท้ายเลยดิให้อาหารปลานะคะ ให้อาหารปลานะคะ วันนี้ก็ขอ ให้ทุกคนสาธุสาธุไปพร้อมกันนะคะ อาจจะแบบว่าเป็นอาจจะเป็นแบบว่าบุญน้อยๆของเรานะคะ ไม่ได้บุญใหญ่มากมายอะไรนะคะ แต่เราก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่อุดหนุน อุดหนุนเสื้อผ้าให้รางวงให้รางวัลอะไรมาก็วันนี้ก็คืออยู่ในนี้ครบเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปทำบุญอะไรกันแล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวสุขสันต์ ติดตามนะคะ YouTube ฝ้ายดุษฎีแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บาย